ศูนย์เรียนรู้อวรรณรัตน์สวัสดีครับ นี่คือสะพานข้าม คลอง คลองคลองหลอด หรือว่าคลองไส้ไก่ คลองไส้ไก่ในสวนอ ล้อรถ ไถนาขนาดใหญ่ ล้อขนาดใหญ่ สามล้อ แล้วออกระเทปูนทับข้างบน เอาชั้นวางของ เนี่ยชั้นชั้นวางของแล้วก็ มีล้อเล็กๆอยู่ ด้านข้าง ด้านนี้ก็มีนะล้อเล็กๆแล้วก็เอาปูนมาต่อต่อ ทำ สามารถ เป็นสะพานข้าม เราก็ข้ามไปข้ามมานี่แหละ ใช้สามวงสามล้อ เดี๋ยวถ้าใหญ่ไม่พอก็จะเอาอีกเพิ่มอีก ประหยัดเงินไม่ต้องไปซื้อท่อ มันก็แข็งแรงด้วย อืม เนี่ยแข็งแรง สบายมากขี่มอเตอร์ไซค์ข้ามนี่ไม่ต้องห่วง รถยนต์ไม่รู้นะ นี่อีกสะพานหนึ่ง อันนี้ใช้สองล้อ สองล้อแล้วก็เอาแผ่น ซีแพค ซีแพคเก็บมาสองแผ่นเอามาต่อกัน ด้านบนเนี่ยเก็บได้มานะของฟรีทั้งนั้น ล้อรถกับของฟรี ก็กระนาบด้วยไม้ที่จริงเดินข้ามด้วยไม้นี่แหละ แล้วก็ ไม้มันก็ผุได้เนาะ อ๋อก็เลยเอาล้อเนี่ย ล้อมาทำเป็นวงกลมๆอย่างนี้เลย แล้วก็แผ่นซีแพค แล้วก็ฉาบปูนเทปูนเพิ่ม สามารถเดินข้ามสบายมาก อืม เดินข้ามได้เลย เป็นลำรางลำคลอง ตรงนี้ก็ใช่ เมื่อสักครู่นี้ก็เป็นแบบนี้แหละ แล้วออก็เอาซีแพค ปูนแผ่นซีแพคพาดบนเนี่ยแล้วก็เท มันก็เรียบร้อยหน่อยแต่อย่างนี้ก็เดินได้อยู่อ๋อสำหรับให้ท่อ สามเส้นเนี่ย เป็นสะพานให้ท่อก่อนก่อนอื่น เป็นสามวง วงเล็ก อันนี้ใช้สามเส้นเลยนะสามเส้นคู่อันเนี้ยวงใหญ่นี้ใช้สองเส้นอันริมนี้ก็สาม สามเส้น ตอนนี้ไม่ค่อยได้เดินอ๋อไม่ค่อยได้เดินตรงนี้ ไปเดินที่อื่นไง ตรงนี้ไม่ค่อยได้เดินผ่านแล้วเพราะว่าไปทำงานที่อื่น ด้านนึงก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน เป็นห่วงสามห่วง สะพานสามห่วง ลูกล้อย แล้วก็ท่อ สามารถเดินผ่านได้ ส่วนท่ออีกด้านหนึ่ง อ๋อไม่ได้ทำสะพานให้ แต่อ๋อทำแบบนี้เลย เอาสามทาง แล้วก็ ต่อลงล่าง แล้วก็ใส่เอฝาครอบ ค้ำไว้เลย นะทำเป็นเสาค้ำสะพาน เขาเสาค้ำท่อไว้เลย สองอันนั้นไม่ได้ทำหย่อน ที่จริงจะเอา หาเชือกมาผูกสักหน่อยนึง เดี๋ยวเอาเอามาผูก เพราะว่าอันเนี้ยคือระบบน้ำ ที่เอามาลดน้ำมันจะต้องผ่านคลองไง ผ่าน ผ่านอย่างนี้มา แล้วก็เป็นแอร์แวร์ ระบบแอร์แวร์ แอร์แวร์นี้คือดูดสูบน้ำจากคลอง ไม่ใช้เครื่องนะ ใช้ระบบ แอร์แวร์ระบบการลักน้ำ นะเสียงรถวิ่งบนถนนนั่นแหละ ไกลเยอะ ก็สามารถสูบ แล้ววิ่งเลาะมา แล้วก็ใช้ระบบแอร์แวร์ช่วย ดึงน้ำไปที่สวน ก็เดินเดินกลับได้ละ เดินเข้ามาในสวนออเนี่ยเย็นสบาย แดดร้อนมากอยู่ข้างนอก ในเนี้ย เย็น เดี๋ยวต้องตัดแต่งแล้วเนี่ย ตัดแต่งไม้พี่เลี้ยงลงให้หมด ครับอย่าลืมติดตามอได้นะครับในช่อง YouTube อาจารย์วรรณรัตน์และอีกช่องหนึ่งของอก็ช่องศูนย์เรียนรู้อวรรณรัตน์ มีสองช่องนะครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ